กับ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 โอ้กับกับ กับกับ ไหนขี่เร็วอะขี่เร็วขี่ไงนะ เอาเร็วแบบเร็วเลยอะเร็วเลยเร็วเลยด่วนเลยด่วนเลย ด่วนเลยเร็วโอ้โหทำหน้าจริงจังหน่อยสิ ไหนขี่เร็วอะโอ้โห โอ้โห อันนี้จะขี่ไปไหนฮะ โอ้ เอาเร็วขี่แบบจริงจังอะจริงจังอะ จริงแบบรีบมากเลยรีบมากเลยทำหน้าด้วยโอ้โหแบบรีบอะ โอ้โหไหนไหนรีบมารีบทำหน้าไงนะ เร็วเร็วเร็ว เอารีบเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วขึ้นทางด่วน เร็วเร็วเอาเร็วสุดๆทำไงลูก เอม เร็วสุดๆทำไงคะ โอ้โหเร็วกว่านี้อีกต้องเร็วกว่านี้